นี่ครับมา เทสแหครับ เนื้อหน่อยๆครับ เนื้อว่าลายหน่อยๆเป็นแหเจ็ดเส้นนะครับสิบเอ็ดศอก อันนี้เป็น ของผีทางร้อยเอ็ด นี่ครับ ประมาณนี้แหละสิบเอ็ดศอกครับ ความกว้างก็ประมาณ เดินหน้าบ้านนะเต็ม ความกลมมันครับ นี่ กว้างคักอยู่หรอกครับสิบเอ็ดศอก นี่เป็นงานลูก เบอร์สิบสามนะครับ สี่กิโลครับ